สวัสดีครับ ผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดต ลูกไก่นะครับทายาทบิ๊กฟาสให้ชมนะครับ ชุดนี้จะเป็นบิ๊กฟาส กับแม่หยกมณีนะครับ แม่หยกมณีก็เป็น น้องสาวบิ๊กกัฟนะครับ เป็นน้องสาวแท้ๆดำดูเดือดสาวดูเดือดนะครับ เป็นหม่ำแม่เทานะครับ ชุดนี้จะเป็น ถ้าเทียบเลือดบิ๊กกัฟเนี่ยประมาณ 75% นะครับ ก็เป็นชุดที่เหมาะแก่การ พัฒนานะครับ เอาไปทำสายนะครับ ถ้าตัวเมียก็ไปผ่าสายอื่นนะครับ เพราะว่าถือว่าค่อนข้างใกล้เคียง ตัวบิ๊กกัฟเลยนะครับ เลือดนะครับ ก็ชุดนี้ยังว่างนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับ อาจจะขนไม่สวยหน่อยนะครับ เพราะว่าจิกขนกันนะครับ เดี๋ยวต้องรีบ แยกนะครับ รีบติดกิ๊บปีกแล้วก็รีบปล่อยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ